สวัสดีค่ะ น้องรักจะมาแนะนำนะคะ กระชอนก้นตัดอ่าเป็นยังไง เป็นทรงนี้ค่ะ เป็นกระชอนลวดนะคะ เป็นทรงก้นตัดทรงก้นลึกนะคะ ใช้สำหรับตักของทอดหรือว่าลวกได้นะคะ กระชอนจะเป็นทรงยาวแบบนี้ นี่นะคะ แข็งแรงนะคะ เราเห็นแบบนี้จะมีสี่ขนาดให้เลือกนะคะกันว่าไซส์เป็นยังไงบ้าง อ่ะ อ่าไซส์สิบสี่เซนนะคะ นี่ไซส์สิบสี่เซนนะคะ ก้นลึกเนี่ยประมาณหกเซนนะคะ ด้ามยาว นี่ถึงตรงตะปลายตะขอเนี่ยก็คือประมาณสิบห้าเซนนะคะ แข็งแรงนะคะ เนี่ยน้องรักสะบัดแล้วไม่อ่อนนะ อ่ามีการเชื่อมกันอย่างดีนะคะ เหมาะใช้ตักของทอดได้นะคะ เนี่ยจุ ของได้เยอะขึ้น เนาะ อ่ะแล้วก็ต่อมา เป็นไซส์สิบหกเซนนะคะ อ่าตัวนี้ก็ไม่อ่อนนะคะ เหมือนกันเลยค่อนข้างหนาเลยทีเดียว นี่นะคะ ด้ามจับเป็นสแตนเลสจับถนัดมือ นี่ นะ แล้วก็ไซส์สิบแปดเซนและยี่สิบเซนเลือกกันได้ตามใจชอบ ใช้ทอดน่องไก่ปีกไก่นะคะ หรือว่าทอดอื่นๆเอาไว้ลวกอย่างเงี้ยเนาะกำลังดีเลยค่ะ นะ ไม่ต้องกลัวว่าเนี่ยลวกแล้วตักขึ้นมาแล้วจะหกไหมเนาะหรือว่าจะตกลงไปในกระทะเราก็กระเด็นขึ้นมาอีก โอตัวนี้ช่วยแก้ไขปัญหาได้เยอะเลยค่ะ เหมาะกับใช้ในบ้านหรือว่าใช้กับคุณพ่อค้าแม่ค้าทั้งหลายนะคะ โอ้ น่าสนใจมากเลยนะ ที่สำคัญคือราคาย่อมเยามากเลยค่ะ หากสนใจสั่งซื้อนะคะ ทักแชทแอดมินนะเดี๋ยว